สวัสดีครับทุกคนครับพบกับผมเวจาก Way Auto นะครับวันนี้นะครับผมมีรถ BMW E60 นะครับคันนี้เป็นตัว 525ise นะครับเป็นตัวท็อปปี 2004 นะครับรถคันนี้เป็นรถสีดำนะครับดำเดิมโรงงานเลยไมล์ประมาณ 190,000 นะครับเครื่อง M54 2004 นะครับเครื่อง 6 สูบไม่เคยติดแก๊สนะครับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารายละเอียดของตัว E60 นะครับคันนี้มีความน่าสนใจอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากทางด้านหน้านะครับด้านหน้าไฟของ E60 เนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนตาเหี่ยวชี้ๆแบบนี้นะครับ คันนี้นะครับโคมไฟใสนะครับ ถือว่าพอรถไฟใสเนี่ยให้ความรู้สึกที่ดูใหม่ขึ้นมาเลยนะครับ คันนี้ก็เป็นรถเดิมๆนะครับ ต้องบอกว่า E60 นะครับคันที่เป็นสีดำเนี่ยผมว่า แมทมากนะครับเพราะว่าสามารถเอาไปตกแต่งเป็นตัว M5 ก็ดูสวยโหดดุดันเลยนะครับ ไฟด้านท้ายนะครับลักษณะก็จะคล้ายๆไฟด้านหน้านะครับมีลักษณะเหมือนตาเหี่ยว ชี้ขึ้นแบบนี้นะครับ คันนี้ต้องบอกว่า body นะครับบางเดิม body สวยเลยนะครับสีโดยรวมรอบคันเนี่ยถือว่าพร้อมใช้เลยนะครับเนี่ยครับพอเป็นสีดำเนี่ยให้อารมณ์มีความดุดัน แล้วก็ตัว body ของ E60 นะครับยังมีความร่วมสมัยนะครับ ไม่ถึงกับเก่าแล้วก็ไม่ได้ใหม่นะครับอยู่ระหว่างกลางๆเดี๋ยวเรามาดูกระจกรอบคันนะครับก่อนที่จะไปดูภายในนะครับคันนี้กระจกก็ยังเป็นกระจกเดิมโรงงานอยู่นะครับคันนี้ภาษีปี 68 นะครับ อันนี้ผมเพิ่งต่อให้เลยนะครับ กระจกด้านข้างนะครับทางด้านซ้ายเป็นกระจกเดิมนะครับมีโลโก้ BM นะครับ เนี่ยครับ กระจกหูช้างนะครับ กระจกด้านหลัง นะครับกระจกเดิมไล่ฝ้ายังไม่มีขาดนะครับสวย มาทางด้านขวาครับ คิ้วขอบยางนิดนึงนะครับคิ้วขอบยางสวยนะครับคันนี้ ถือว่าเนียนเลยเนี่ยครับคิ้วขอบยางกระจกด้านหลัง ครับมากระจกหลังนะครับทางด้านขวาเดิมนะครับ ฝั่งคนนั่งนะครับกระจกฝั่งคนขับ เป็นกระจกเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับเดี๋ยวดูคิ้วขอบยางกระจกด้านหน้านิดนึงนะครับเนี่ยครับ คิ้วขอบยางสวยนะครับคันนี้ ถือว่ารถเนี่ยสวยเลยครับแผงจิ้งหรีด เนี่ยครับแผงจิ้งหรีดยังสวยนะครับไม่มีแตกนะครับเนี่ย รถส่วนมากจะจอดในร่มนะครับคันนี้ถือว่าสภาพเนี่ยสวยเลย เดี๋ยวเรามาดูภายในกันครับ เดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับคันนี้ภายในต้องบอกว่าอยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์เลยนะครับถ้าเทียบกับรถอายุ 20 ปีแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพนะครับหรือว่าดีไซน์ ของภายในของตัว E60 นะครับ ผมว่าภายในดีไซน์ของ E60 เนี่ยรถ 20 ปีร่วมสมัยมากๆเลยนะครับมีจอ iDrive มาให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากตรงเท้าแขนกลางกันนะครับมาดูสภาพคันนี้กันว่ายังสวยอยู่ไหมนะครับ เท้าแขนกลางนะครับตรงนี้ยังเดิมๆอยู่ ลายนะครับลายหนังตรงนี้ถือว่ายัง เนี่ยเห็นชัดอยู่ไม่โล้นนะครับแล้วก็ตำแหน่งการวางแขนส่วนตัวผมชอบมากดีเวลาเราขับเนี่ย วางแขนแบบนี้ได้เลยนะครับแล้วก็มือเนี่ยเอื้อมมาจับตรง ปุ่ม ปรับจอได้เลยนะครับเนี่ยครับ แล้วก็ จะมีที่เก็บของนะครับ ตรงนี้กระจุกกระจิกนะครับตรงนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของ สภาพยังสวยอยู่นะครับแต่ตรงเนี้ยผมไม่ค่อยกล้าเปิดเพราะว่ามันค่อนข้างจะเปราะบางนิดนึงนะครับ แล้วก็ ตรง ถัดออกมาก็จะเป็นเนี่ยครับ ปุ่มควบคุมนะครับตรงนี้เราก็เลื่อนกด จอนะครับได้เลย ตรงตัว E60 เนี่ยที่ชอบอย่างหนึ่งเลยนะครับ แอร์นะครับสามารถปรับได้เลยว่าซ้ายกับขวาเนี่ยเราจะสามารถปรับลมลงขามากน้อยเนี่ยมันเลือกได้เลยนะครับเนี่ยครับ ฝั่งคนขับฝั่งคนนั่ง เนี่ยเลือกได้เลยจะเอาลมลงมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยถ้าเป็นซีรีส์3มันจะไม่ได้นะครับเนี่ยครับเราก็ปรับ นู่นนี่นั่นเซตระยะทางเซตค่าตั้งค่าอะไรเงี้ยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวก นี่ ตรงนี้ก็โอเคนะครับนี่ครับ โอเคหมดเลยนะครับ เนี่ย ไม่มีค่าโชว์ฟอลสีแดงเลยนะครับอันนี้เขียวหมดเลย ก็เป็นค่าของตัวรถนะครับคันนี้เราเช็คให้ดูไปเลยนะ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองไปเล่นกันเองแล้วกันเกียร์นะครับคันเกียร์อันนี้ก็ยังเป็นคันเกียร์แบบก่อนที่จะเป็นตัวจอยสติ๊กนะครับผมว่าคันเกียร์ตัวเนี้ย เวลามันเสียหรืออะไรมันซ่อมง่ายนะเกียร์ตัวนี้กับเกียร์ที่เป็นจอยสติ๊กมันก็ยังเป็นเกียร์ตัวเดียวกันนะครับ6 speed เหมือนกันนะ อันนี้เป็นเกียร์6 speed แล้วก็มี ปรับเป็นโหมด manual ได้โหมดสปอร์ตได้ตรงนี้นะครับเลื่อนบวกลบเกียร์ได้ตรงนี้ ด้านนี้นะครับก็จะเป็นเซ็นเซอร์ คันนี้เซ็นเซอร์ถอยรอบคันหน้าหลังใช้ได้นะครับส่วนมากเนี่ยรถอายุเยอะๆก็จะเสียตามกาลเวลานะครับคันนี้ถือว่าเซ็นเซอร์เนี่ย ใช้ได้ นะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเหมือนเป็นตัวกันลื่นไฟฟ้านะครับใช้ได้ปกติ activate ได้ปกตินะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ใส่ CD ทั่วๆไปนะครับแอร์ปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาได้นะครับเป็นแอร์ Auto ได้นะอันนี้ก็เป็น central lock Central lock ใช้งานได้นะครับไฟฉุกเฉิน ใช้งานได้ปกตินะครับ เรามาดูทางด้านซ้ายกันครับ ลายไม้ของตัวที่เป็นตัวท็อปเนี่ยลายไม้จะเป็นขีดสีจะเป็นแบบนี้นะครับ สีน้ำตาลแบบอ่อนๆถ้าเป็นตัวรองท็อปมันจะเป็นสีน้ำตาลเข้มๆลายไม้ก็จะเป็นก้นหอยอย่างนี้นะ ตรงนี้นะครับแผงประตูยังสวยนะครับ <coughs> ไม่มีเลอะเลยภายในผมก็สปาทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับช่องแอร์ไม่มีแตกตรงนี้เป็นที่วางแก้วนะครับทั้งสองฝั่งนะ ช่องแอร์สวยนะครับปรับได้หมดคีบข้างในนะครับไม่มีแตกเลย ถัดมาทางด้านขวานะครับพวงมาลัยตัวนี้นะครับเป็นพวงมาลัย active ทดรอบ มันจะเบานะครับแล้วก็รอบในการหมุนอ่ะมันทดรอบก็คือหมุนนิดเดียวมันก็สุดแหละนะครับ ปรับไฟฟ้านะครับขึ้นลง เนี่ยครับ ขึ้นลงเข้าออก ได้ปกติเลยนะครับ ก้านไฟเลี้ยวอยู่ด้านนี้นะครับ ด้านนี้ข้างล่างจะเป็นตัว cruise นะครับ cruise control นะครับ คันนี้ก็มีมาให้ถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ย E60 จะมี cruise แบบนี้แล้วลักษณะพวงมาลัยจะเป็นเปา ซาลาเปาแบบนี้นะครับ ด้านขวา อันนี้ก็จะมีที่เปิดไฟคันนี้มีไฟแบบ auto ไฟ auto มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ กระจกพับเก็บไฟฟ้าตัวที่เป็นตัวท็อปเนี่ยจะต่างกับตัวรองท็อปคือกระจกมองข้าง พับเก็บ ไฟฟ้า ได้แบบนี้นะครับกระจกลงได้นะครับ ลงได้ ลงได้นะครับ ด้านหลังนะครับ ลงได้หมดนะครับเดี๋ยวม่านหลังไฟฟ้านะครับ ม่านหลังไฟฟ้าใช้ได้นะครับ ถือว่าออปชันที่ให้มาเต็มมากๆแล้วก็กระจกมองหลังตัดแสงนะครับอันนี้ใช้ได้กระจกตัดแสงพวกผ้าหลังคานี้ หุ้มมาให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ ม่านบังแดดไฟติด ทั้งสองฝั่งเลยนะครับนี่ครับไฟติดแล้วก็ม่านบังแดดสวยนะครับด้านคนขับนี่ครับไฟติด สวยนะครับเนี่ยครับ ตรงนี้ก็ยังสวยอยู่ ถือว่าโดยรวมรถคันนี้สภาพภายในผมว่า ดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับเบาะตัวที่เป็นเบาะ Comfort ให้ดูสักนิดนึงนะครับเพราะว่า ค่อนข้างที่จะปุ่มเยอะมากเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเลื่อน เข้าออกปกตินะครับ กระดก ขึ้นลงนะครับแบบนี้ ยก อันนี้ก็จะยกนะครับ สูง ลงต่ำลงต่ำนะครับ ตัวนี้จะเป็นดึงน่อง ดึงน่องนะครับใช้งานได้ แล้วก็ปุ่มตรงนี้จะเป็นปรับ ตรงนี้ครับ ปีกเบาะเนี่ย ผมจะปรับออกนะ เนี่ยครับ แล้วก็ ตรงนี้ พนักพิงนะครับ ก็ปรับเข้ามา เลื่อนไปนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็น สะบักหลังตรงนี้มันจะงอได้นะครับเดี๋ยวผมปรับให้ดูนิดนึงนะครับ เนี่ยครับเห็นไหม เห็นไหมครับ หัวหมอน นี่นะครับ ลง ถือว่าเบาะ คอมฟอร์ตปรับได้เยอะแล้วก็นั่งสบายมากๆเลยนะครับ มาดูห้องโดยสารทางด้านหลังกันนะครับต้องบอกว่าเบาะ ทางด้านหลังนะครับนั่งดีเลยนะครับตรงนี้ถือว่ามีความยาวมาพอสมควรนะครับรับกับช่วง ตรงนี้นะครับช่วงเข่าเรานะครับ สอดเท้าเนี่ยถือว่าสอดเท้าได้ลึกมากๆเลยนะครับเนี่ยครับนั่งสบายเลย legroom เหลือเยอะครับ legroom เหลือประมาณ legroom เหลือประมาณ2กำปั้นเลยนะครับ headroom นะครับ headroom เหลือสักประมาณ1กำปั้นถ้าเรานั่งตัวตรงนะครับผมสูงประมาณ178 79นะครับถือว่า นั่งเนี่ยดีไม่มีปัญหาเลยครับนั่งดีมากๆแล้วก็เบาะทางด้านหลังนะครับยังสวยตัว E60 เนี่ยมีแอร์หลังมาให้นะครับ อันนี้ก็ปรับความแรงพัดลมได้นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้แรงมากเท่าไหร่นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นอุณหภูมิ ปรับได้ลายไม้ตรงนี้ยังสวยนะครับลายไม้เงากริบเลยแล้วก็ ช่องแอร์นะครับพลาสติกเนี่ย ถือว่าสวย ไม่มีแตกเลยแล้วก็ เนี่ยครับกระเป๋าจิงโจ้สวยนะครับทั้งสองฝั่งเลยเนี่ยครับยืดได้ไม่หลุดนะครับนี้ มาดูที่วางแขนกัน ผมชอบที่วางแขนของตัว E60 มากๆเนี่ยครับใหญ่ ยาว เนี่ยวางแขนอยู่ในตำแหน่งที่ถือว่าพอดีเลยนะครับวางสองคนพร้อมกันได้มีที่วางแก้วให้นะครับทั้งสองมีที่วางแก้วให้ทั้งสองฝั่งเลย ที่เก็บของนะครับอันนี้ก็เป็นที่เก็บของวาง โทรศัพท์วางอะไรได้เลยนะครับตรงนี้ครับ เท้าแขนก็สภาพสวยนะครับไม่มีแตกไม่มีขาดเลยนะครับ มีม่านนะครับม่านข้างมาให้ นี่ครับ ม่านข้างมาให้แล้วก็ม่านหูช้างตรงนี้นะครับ นี่ ม่านหูช้างแล้วก็ ม่านหลังไฟฟ้าผมลองให้ดูแล้วอันนี้ใช้ได้นะครับ มีไฟส่องหนังสือนะครับ ไฟนะครับไฟส่องหนังสือเนี่ยครับ อ่านหนังสือใช้ได้ ถือว่า นั่งสบายทั้งเบาะหน้าเบาะหลังเลยครับ confirm ถ้าใครหารถใช้งานอยู่รถครอบครัวนะครับใช้ในเมืองก็คล่องตัวเดินทางไกลก็ดีมากๆนะครับแนะนำเลยนะครับ E60 แนะนำคันนี้ด้วยเพราะว่าคันนี้สภาพดีครับสภาพดีเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดส่วนอื่นกันต่อครับ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันครับคันนี้ก็ห้องเครื่องเดิมๆนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง M54 นะครับ6สูบ สติ๊กเกอร์คันหน้าอยู่ครบนะครับ ตะเข็บข้างนะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับ แผ่นกันความร้อนสติ๊กเกอร์ฝากระโปรงยังเดิมอยู่นะครับแผ่นกันความร้อนเดิมแต่ก็มีอายุ สภาพตามการใช้งานนะครับ ตะเข็บด้านข้างอันนี้ก็เดิมๆนะครับเพจสติ๊กเกอร์อยู่ครบ ห้องเครื่องสวยครับคันนี้เบ้าโช้คเดิมๆนะครับเลขตัวถังก็อยู่ตรงนี้คันนี้ก็เป็นสีดำ จากโรงงานนะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องกันสักนิดหนึ่งนะครับ ผมสตาร์ทตอนเครื่องเย็นสนิทเลยนะครับอันนี้ครับ เครื่องเย็นเลยเนี่ยครับสตาร์ทติดง่ายนะครับสตาร์ททีเดียวติด คันนี้เครื่องเงียบนะครับวาล์วไม่ดังนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวจะลองเร่งเครื่องให้ฟังเสียงเครื่องนิดนึงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับห้องเครื่อง มาดูห้องเก็บสัมภาระนะครับทางด้านท้ายกันนะครับอันนี้ก็พรมเดิมๆนะครับ E60 เนี่ยเป็นรุ่นที่ห้องเก็บสัมภาระเนี่ยค่อนข้างที่จะลึกนะครับแล้วก็มีขนาดที่กว้างพอสมควร พรมสักหลาดอันนี้เดิมหมดนะครับเดี๋ยวมาดู คันนี้มียางอะไหล่นะครับแม่แรงอยู่ครบ พื้นข้างล่างนะครับอันนี้ก็เดิมๆรถไม่มีชนหนักมาแน่นอนครับ ก็ พลาสติกนะครับตรงนี้สวยนะครับไม่มีแตก คิ้วขอบยางนะครับแล้วก็เนี่ยครับ พลาสติกตรงไฟสวยนะครับ ฝากระโปรง ตะเข็บเดิมนะครับตรงนี้ เนี่ยครับเดิมๆไม่มีรอยแกะนะครับ เนี่ยครับยังสวยอยู่ เครื่องมือนะตรงนี้ก็จะเป็นชุดปฐมพยาบาลนะครับ แล้วก็ ไฟ ฉุกเฉินนะครับ เวลามีอุบัติเหตุแล้วก็เครื่องมือ อันนี้ก็อยู่ครบนะครับ ตะเข็บข้างด้านขวานะครับ ขอบยางสวยพลาสติกไฟนะครับสวยนี่เป็นไฟเดิมนะครับเฮลล่านะครับเนี่ยครับไม่มีแตกเลย ไฟสวยนะครับ ไม่มีแตกลายงานะครับ ถือว่ารถคันนี้สภาพดีเลยครับ สภาพแบบ ถ้าเทียบกับปีนี้ถือว่าสภาพแบบเก่าเก็บเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองขับตัว E60 เครื่อง M54 กันนะครับ คันนี้ต้องบอกว่า เบาะตัวที่เป็นเบาะ Comfort นะครับ ให้ความรู้สึกที่นั่งสบายนะครับ นั่งสบายแล้วก็มันเบาะเนี่ยปรับได้หลายฟังก์ชันมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดึงน่องหรือว่าปรับ ปีกเบาะหรือว่าสะบัดตรงนี้นะครับ ก็พับมาข้างหน้าได้ ก็ผมว่า สิ่งที่ชอบเลยหนึ่งนี่คือเบาะ แล้วก็ตัวที่เป็นตัวท็อปเนี่ยพวงมาลัยตัวนี้ครับเขาเรียกว่าพวงมาลัย active เบานะครับผมหมุนเนี่ยสามารถหมุนได้มือเดียวได้เลย แล้วมันคือพวงมาลัยตัวเนี้ยมันทดรอบแล้วหมุนแค่เนี้ยครับ สุดแล้วนะ เนี่ยครับ แต่พอ เราใช้ความเร็วสัก100ขึ้นไปอะไรเงี้ย พวงมาลัยก็จะตึงขึ้นนะครับ ก็จะให้น้ำหนักที่หนักขึ้น ต้องบอกว่าช่วงล่างตัว E60 เนี่ย ผมว่าทำได้ดีนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่ายวบยาบ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแน่นจนเกินไป มันจะมีความผสมผสานระหว่างรถ สมัยสัก 2000 ยุค 2090 ปลายๆมา 2000 ต้นๆ แล้วก็ มาประมาณ 2000 กลางๆ ถึง 2010 ประมาณนี้ผมว่ามันอยู่กลางๆนะ เวลาเราขับเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่ามันไม่ได้ใหม่แล้วก็ไม่ได้เก่าจนเกินไปนะครับ เป็นรถที่ห้องโดยสารเนี่ย นั่งสบาย อันนี้ confirm นะครับว่าห้องโดยสารทั้งหน้าหลังเนี่ยนั่งสบายแล้วก็ feeling ในการขับตัวที่เป็น M54 เนี่ยมันเป็นคันเร่งไฟฟ้าแล้วนะครับ มาด้วยเกียร์ 6 สปีดก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างกับ E39 คือ คันเร่งเบาเบากว่าตัว E39 เยอะครับ เพราะว่า E39 เป็นคันเร่งสายแล้วก็เป็นเกียร์ 5 สปีด คันนี้เกียร์ 6 สปีดกับคันเร่งไฟฟ้า smooth มากๆนะครับ แล้วก็เครื่อง M54 เนี่ยเป็นเครื่องที่ อัตราเร่งดี ถือว่าแรงนะครับ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยน แรงแต่มันไม่ได้แรงแบบกระโชกโฮกฮากก็จะแรงแบบผู้ใหญ่นะครับ นุ่มๆ สไตล์เครื่อง 6 สูบนะครับ ต้นออกตัวจะนุ่มๆนะครับ แล้วก็ไหลช่วงกลางช่วงปลายนะครับ ถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งเลยนะครับที่น่าใช้ถ้าใครที่หารถ ราคา 200,000 กลางๆนะครับอยากได้สมรรถนะภาพลักษณ์ก็ยังดูดีอยู่ด้วยนะครับแล้วก็รูปทรงรูปโฉมห้องโดยสารเนี่ย ดีเกินราคาแน่นอนครับ แนะนำเลยครับ E60 นะครับตัว 525 ISE คันนี้นะครับ คันนี้นะครับเปิดราคาไว้ที่ 259,000 บาทนะครับรถเก็บงานเรียบร้อยพร้อมใช้นะครับ คันนี้ขายเป็นเงินสดเท่านั้นนะครับ ใครที่สนใจนะครับลองติดต่อสอบถามเข้ามาได้มาลองขับได้มาดูคันจริงได้เลยนะครับ ก่อนจะไปนะครับเราก็ขอฝากทุกแพลตฟอร์มของ Way Auto ไว้ด้วยนะครับชื่อเดียวกันหมดเลยนะครับ Way Auto ซื้อขายรถบ้านมือสองนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับ เราก็จะมีรถสวยๆมาให้ดูกันเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับ EP นี้ก็ขอตัวนะครับลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ EP หน้าจะเป็นรุ่นอะไรก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับวันนี้ก็ไปก่อนแล้วครับ